ไม่ใส่ลูกปู
แกะกระเจียวหมอกก่อน
สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนจ้า ได้ปูมาแล้วพี่น้องวันนี้แม่เราสิดอง ดองปูมันบ่แม่
แกะกระเจียวหมอก
จะขั้นตอนเราต้องล้างทำความสะอาด แม่จะแกะเพิ่นว่าอย่างแม่
กระเจียว
กระเจียว แกะฝามันแกะกาบมันนั่นแหละพี่น้อง นี่ นี่ เราจะแกะนี่ออกนะพี่น้อง ดองสดๆเลยเด้อพี่น้องมันค่อยจีแซ่บ ถ้าดองตอนปูมันตายแล้วมันเน่าเร็วเนาะยายเนาะ
มันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บ
แค่ไง
เอาแกะอันนี้ออกก่อนแล้วเขาจังค่อยสีล้างทำความสะอาดดีๆเด้อพี่น้อง ปูตัวผู้
ตัวเมีย
เด็บปูนี่
อันนี้ปูตัวผู้
มาจากปู
ว้าวเป็นสูตรถนอมอาหารเด้อพี่น้องในปูนะมาหลายๆเขากะ
เอาปูตายแล้ว
จะดอง
แล้วปูยังไม่ตาย
ทำ ทำปูดองได้หลายเติบเด้อพี่น้องเช้ากับไปไต่มื้อคืนนี่แล้วกะ มื้อเช้านี่ก็ไปหากับแม่อีกรอบนึงเนาะ นี่ละ แกะไปเรื่อยๆ เออไก่กับห้องนกกับห้องคนกับกวน ดีดี
เอออีนี่ น
คุณแม่คะปูน้อยหนีบมือ
ี่
สดนะจ๊ะทุกคนนี่
ปูหนีบหนูใช่ไหม
ปูหนีบมือยายไง แม่แล้วก็จะแกะออกแกะจนว่าเบิดพุ่นละพี่น้อง
ยังไม่ตายใช่ไหม
เออยังไม่ตายแกะก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดแล้วไปดู
ใช
ขั้นตอน่การดองเลยนะพี่น้องว่าเราจะใส่อะไรบ้างนะจ๊ะ
อะไร จุ
เดี๋ยวพี่น้อง หลังจากที่แม่เราแกะ นี่ แกะเอา กาบตรงนี้มันออกไง
เจียวกระเจียว
กระเจียวภาษา อีสานเอิ่นกระเจียวมันตรงเนี้ย ฝาท้องมันเนี่ยพี่น้อง แกะออกทุกตัวเด้อพี่น้องตัวผู้ตัวแม่เขาก็แกะออก แล้วก็จับบัดนี้เป็นขั้นตอนการล้างทำความสะอาดเด้อพี่น้อง เราก็จะมาล้างทำความสะอาด ล้างไปแล้วล่ะรอบนึง ล้างไม่อีก ล้างหลายๆรอบเพราะว่าเราเฮ็ดเองกินเองพี่น้อง ต้องมีความสะอาด
เออ
อืมเอามาใหญ่มาใส่กะละมังใหญ่พี่น้อง
เออเอา
ที่ถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องก็คือทำ ปูดองปูนาดอง นี่แหละ ลาบกับ แม่จะเลือกตัวที่ว่ามันมันๆเด้อพี่น้องออกจากหน่อยไปเฮ็ดลาบปูนา เอาแตะปูแม่ติยาย หรือว่าเอา แม่ผูรวมกัน อืม จะเอาไปเฮ็ดเมนูลาบปูนาพี่น้อง ลาบอีกระปู ดองกะลายพูดพี่น้องพูดอะ สิบ่ได้ใส่ กระปุกบักใหญ่นึงสิโอ้ตัวนี้ดู
มันสำคัญ
โอ้ตัวนี้มันเต็มท้องเลยพี่น้องมึง โอ้ลาบ คือสิแข็งอันตันนะ พี่น้องล้างทำความสะอาดจนขาวจนพูนเหมือนล้าง ล้างไปเรื่อยๆบ่รู้ว่าจากน้ำละล้างจนว่ามันสะอาดพุ่นละพี่น้อง แม่ก็สิเลือกไปไปเฮ็ดแนวกิน นี่ก็สิดองเบิดพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้ะ หลังจากที่เฮาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเอามาน็อกน้ำแข็งเด้อพี่น้อง เอาอีปูมาน็อกน้ำแข็งเนื้อปูมันจะได้แน่นๆ เอาน้ำแข็งใส่ไว้ประมาณจักห้านาทีสิบนาทีละพี่น้อง สูตรไผสูตรมันจ้ะ
บ่ได้เลียนแบบไผเด้อ
ไม่ได้เลียนแบบไผเด้ออันนี้สูตรไผอันนี้สูตรคุณนายแม่เด้อค่ะ มาเบิ่งส่วนผสมปูดองเด้อพี่น้อง ตามแม่เราจะตำกระเทียมใส่ สูตรใครก็สูตรใครสิ นี่สูตรคุณนายแม่นะจ๊ะ สูตรสาวซา
โอ้ยต่ำโจะโตโตลงหมดนะ
อืม เลี้ยงงามๆมันก็ได้งาม เดี๋ยวพี่น้อง นอกน้ำแข็งเอาอีปูนอกน้ำแข็งไว้ละหานาทีหาถึงสิบนาทีกะ เอาอีปูใส่ แม่ก็ตั้งไว้ในนี่ก็ได้เออ
เยาเนี่ย
เออเอาอีปูใส่พี่น้อง อ๋อสิดองไว้หมักไว้ประมาณสามมื้อเด้อพี่น้อง ใส่ สูตรใครก็สูตรใครสิ สูตรนี้แซ่บแน่นอนของคุณนาย มนชยา
แล้วจะไปจำไปจังเลย
อืม ไม่ได้มาจากทางนู้นเหรอ อืม อืมคิดว่าได้สามปุกอยู่ด้วยยาย
เขาตำอะไรใส่น้ำนะ
ตะไคร้กับ
กระเทียมเหรอ
กระเทียมกระเทียม
มันที่แซ่บแต่
แมน
แม่หมูเบิ้งดิแม่หมุนเห็ดแต่มันแซ่บ
เฮ็ดแน่จะไปไล่ตะขายหม่ำไร
มันก็ มัน มันก็
นี่เฮ็ดคือเพิ่นเนี่ย
สูตรมันสูตรบางคนก็ใส่แต่รสดีบางคนก็ใส่แต่ผงชูรส แล้วแต่พี่น้อง
รองเท้าลูก ถ้าว่าเห็ดมันที่ตายเด้
ได้สามกระปุกเอาขั้นตอนต่อไปยาย แม่จะเอากระเทียม กระเทียมโหย โปะไว้ข้างหน้าเด้อพี่น้อง กระเทียมโปะไว้ข้างหน้า
ตัวคุณนั้นเต็มโพดอีปู
เออ
แบ่งใส่ตัวนะ
อันนี้ก็บ่ซ้ำหมู่ติ
อืม
อืม ได้สามกระปุก ต่อไปนี่ถ้าหามาได้สิขายแล้วจ้ะ อันนั้นจะเฮ็ดอัน
ลาบ
ลาบอีปู อืม
ทายคนเฮ็ดน้ำได้ไหม
บ่
ทายเอาแต่กระปุกอีปูไว้ล่ะ
<laughs> ตายยาก็เด็ดนะเอา
เอา
เอาวันนี้เอาตะไคร้โหยพี่น้อง
เพิ่นก็จะได้ฮู้ว่าคนเฮ็ดทายน้ำตัวน่ะ
คนนี้ก็เห็นเบิดมือแล้วตั้งแต่ไปหาอีปูพุ่นน่ะ อืม
ตอนนั้นเป็นนางมันไล่ได้ตอนนี้เป็นนางเอกมันบ่คือกัน
อืม <laughs> สูตรใครก็สูตรใครสิเออ
เออ คนแต่ต้องมาขอไข่
เอากระเทียมเอาตะไคร้ใส่แล้ว ต่อไป เทน้ำปลาใส่เด้อพี่น้อง เทน้ำปลา น้ำปลาที่ เปิดฝาได้เด้อพี่น้องนี่เปิดฝาแบบนี้ อือหือ กินน้ำปลาหอมชื่นใจ
ลองปู
เอาพอใส่ให้มัน ถ่วมอีปูเด้อ
ท่วมแล้ว
ก็พอแล้ว
อันนี้ก็เบิดขวดมันเดี๋ยวค่อยสิท่วมแล้วนะ
อืม มันขวดใหญ่เนาะ
อืม หลังยังบ่ท่วมอีกอยู่
ท่วมพอดี
บัดนั้นคนลง
เออวันนั้นคนกดลงเอา สามกระปุกใหญ่ๆพี่น้องเบิดน้ำปลาห้าขวดพุ่นล่ะ อย่าว่ากัน อืม เปิดอีกขวดหนึ่งยาย แล้วขวดกลางอีก อืม ขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำปลาเสร็จแล้วจะโรยผง ผงปรุงรสเด้อพี่น้องรสดี ผงปรุงรสโรยลงไป บางบ้านเพิ่นก็สิใส่ผงชูรสเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ้านสาวส่ามักรสดี ใส่คือกัน ส่วนผสมก็แล้วแต่มัก <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ไผบ่มักก็ต้องใส่ เพราะว่ามันเป็นแนวต้องใส่
ต้องบังคับใส่
<laughs> ต้องบังคับใส่ นี่ล่ะพี่น้อง แม่จะกดกดอีปูกดลงไป
ใส่น้ำล้างมือด้วย
อืม
น้ำล้างมืออยู่ก๊อกพุ่น
คือบ่เอาตอกออกมาหน้าบ้าน
ปูดองปูดองของเรา อืม กดลงให้ปูมันแนบเนื้อ ดองไว้สามมื้อเด้อพี่น้อง
มื้อแลงเอามาตำเลย
สามมื้อแล้วเราต้องมาซีมกัน แม่ก็จะคมลงกดลง นี่ละวิธีดองปูนา วิธีถนอมอาหาร เอาได้หลายเนาะพี่น้อง กินบ่เบิดดอกมันหลายปานนี้เราก็ต้องดองไว้ ถ้าใส่ตำบักหุ่งพี่น้อง เอามากินกับข้าวก็ได้นะยายเนาะ แกก็ดองมากินกับข้าวก็แซ่บเพื่อน นี่ละ
แบบเด้อ
ฝาให้สนิทก็เป็นการเสร็จพิธีในการดองปูนาเด้อพี่น้อง ง่ายๆ แต่ว่าแซ่บโดน ปิดฝาไว้พี่น้อง สามมื้อเราจะค่อยมาเปิดเบิ่งมาที่นี่ มาซิมกัน ว่ามันจะแซ่บส่ำใด เอาได้สามกระปุกใหญ่ๆพี่น้อง คิดว่าได้จักโลเอาเหนียว เนาะ อืม เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ละ วิธีดอง วิธีทำปูดอง เสร็จแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักก็เฮ็ดตามเด้อพี่น้อง ไผมักผงชูรสก็ใส่ผงชูรส ผู้ใดมักรสดีก็ใส่รสดี แล้วแต่ชอบเด้อจ้า
แต่ว่าแม่
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
แม่สาวซาบ่มักใส่ผงชูรส
สวัสดีจ้า